เปิดต้นปีมา
อะอะไรนะคะ
ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง recap หน่อยสิสำหรับชีวิตปันปัน
โห ชีวิต recap ช่วงนี้ดีค่ะ ชีวิตดีมากๆ ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัว แล้วก็ทำงานค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็มีอะไรให้โฟกัสหลายอย่างเลย
เหมือนปีนี้จะกลับมาสู่วงการอีกครั้งในการทำงานจะเห็นหน้าเห็นตาค่าตากันเรื่อย
<laughs> มากขึ้นค่ะมากขึ้นใช่ก็เหมือนมีเวลามากขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำนู่นทำนี่มากขึ้น explore ตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักคนในวงการมากขึ้น แล้วก็มีผู้ใหญ่ เรียกว่าผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้ค่อนข้างเยอะในปีนี้เลยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ
ๆทำไมตัดสินใจว่ากลับมาทำเริ่มเริ่มกลับมาลุยงานวงการเพิ่มขึ้นอีกครั้ง
คือจริงๆแล้วว่าเหมือนกับว่าบทละครที่เข้ามาหรือว่างานที่เข้ามาเราค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรับรับที่อยากที่จะทำค่ะ
คือถือว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้เฟดแต่ว่าเราไม่ได้หยุดงานวงการแต่แค่เราเฟดไปทำงานอย่างอื่นหรือว่า
ก็ไปทำธุรกิจบ้างไปหานู่นหานี่ทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมา <laughs> ยืนอยู่ในจุดที่เราทำสิ่งที่เราทำแล้วเราโอเคที่สุดค่ะ
ตอนนี้ชีวิต work life balance ดีขึ้นไหมครับสำหรับปันปัน
work life balance ช่วงนี้ <laughs> work work balance สิค่ะโอเคก็คือแบบว่าช่วงนี้ถ่ายละครออกกองไงก็อาทิตย์ละสามสี่วันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีทำนู่นทำนี่ของตัวเองอะไรเงี้ยก็คือเจ็ดวันอันตรายค่ะช่วงนี้หนูหาอะไรทำทุกวันตลอดเวลาเลยแน่นทุกวันเลยค่ะ
หวานเลย โฟกัสใหญ่ๆของชีวิตตอนนี้คือเรื่องอะไรครับปันปัน
ตอนนี้เลยนะคะเอาตรงๆเลยก็คือหนูถ่ายซีรีส์อยู่ตอนนี้ค่ะใช่ถ่ายถ่ายซีรีส์อยู่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะกินเวลาค่อนข้างเยอะหมายถึงอาทิตย์ละสี่วันแล้วก็ต้องไปต่างจังหวัดแล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างแบบโหดอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบลงแรงกับมัน ค่ะใช
ความรักเป็นไงบ้างครับ
่ ความรักโอก็โอเคเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ปักหลักอะไรก็คือเรื่อยๆตอนนี้
ทำไมใช้คำว่าเรื่อย
ก็เรื่อยๆหมายถึงว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปักหลักมีใครแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรื่อย
ๆอ่า ที่มีที่มีหรือแค่คุณคุยเหรอหรือยังไง
ๆประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าจะต้องมาเปิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้อยากจะเปิดอะไรเท่าไหร่
เราพักเหรอหรือว่าเราพักเราพักเลยเราพักเรื่องความรักแบบไม่โฟกัสปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
ไม่ได้เกี่ยวว่าไม่โฟกัสเรียกว่าจะมาก็มาดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่หนูเลิกไปก็เกือบปีแล้วจริงๆก็นานแล้วนะคะ ใช่แล้วก็เรียกว่าให้มัน flow ไปตามธรรมชาติดีกว่าแล้วหนูก็พูดเลยว่าช่วงนี้หนูยุ่งจริงๆหมายถึงเดือนเดือนสองเดือนที่ผ่านมาคือแบบแน่นมากๆเลยค่ะใช่
mindset เรื่องความรักเปลี่ยนเลยไหมสำหรับปันปัน
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะมากเลย mindset ก็คือ เราแรกๆตอนที่เราเลิกใหม่ๆอ่ะพูดเลยว่าพอเราโสดปุ๊บเราเหงาเราจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะพยายามที่จะแบบอยากจะโฟกัสเรื่องตรงนี้ทำไมมันเหงาจังทำไมเราไม่มีใครทำไมอย่างงู้นงี้แต่ว่าตอนนี้ค่ะพอผ่านมาสักพักนึงแล้วเหมือนกับว่าเราเริ่มรู้จักตัวเองเราเริ่มได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองกับเพื่อนกับคนรอบๆตัวมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเจอ balance ว่ามันไม่มีเราก็ไม่เป็นไรเราอยู่ของเราได้ค่ะใช่มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ
แปลว่าชีวิตโสดของเราคือ happy รอบเลย
แฮป แฮป happy ค่ะ happy มากค่ะ work แบบ balance สุดๆ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาหลายคนประเด็นที่เขาพูดคุยกันเรื่องดอกไม้ช่อโต
อืมอืม
ก็สงสัยกันว่าเจ้าของเป็นของใครอะไร
ดอกไม้สวยไหมคะ
เออสวยมาก
สวย
ใหญ่ไหมคะ
มาก
ใหญ่มาก
เพราะงั้นมันก็เหมาะสมที่จะอยู่หน้า feed ของเราค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้มาถ่ายรูปลง feed ค่ะ <laughs>
เออมันเกิดมีการเชื่อมโยงไปถึงแบบอีกคนนึงที่เขาออกมาพูดแล้วก็คือคุณฟอส
ไม่ใช่คือคือวันก่อนวาเลนไทน์นั้นนะมีการไปถ่ายไปยิมกันแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกัน คนก็เลยอาจจะมาเชื่อมโยงสองคนว่า พอปันปันโสด พอฟอสโสดปุ๊บ
อืม
คนโสดสองคนอยู่ด้วยกันจะต้องจิ้นกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันปกติค่ะ
อืม
แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันมีข่าวนะมีอะไร
อ่า
อืม
แต่ว่าเราก็ยืนยันว่าไม่ใช่ฟอสแน่นอน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกันจริง
เรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหน
ๆถือว่าก็รู้จักกันดีนะคะหมายถึงว่า hang out กันบ่อยแล้วก็คุยกันบ่อยหมายถึงว่าคุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วถูกคอกัน
อืม
ให้มันปันมองกล้อง
ฮะ
อร่อย
อ๋อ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 คุยกันแล้วถูกคอกันค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
เราก็ยืนยันกับชาวเน็ตที่เขาแต่สำหรับฟอสเขาก็บอกว่าประมาณว่าเออจินตนาการกันไปเองนู่นนี่นั่นเหมือนนิยมนิยายอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างกับฟอสบ้าง
<chuckles> คือคือปันเข้าใจแหละว่าทุกคนอาจจะเชื่อมโยงกันได้ไงคะคนโสดสองคนอยู่ด้วยกันนะเนาะ
อืม อืม
ก็แบบจะมีการจับจิ้นกันอายุใกล้กันด้วยทำงานในวงการคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆใช่
อ่าเมื่อเมื่อฟอสไม่ใช่เจ้าของช่อดอกไม้แล้วใครคะเป็นเจ้าของช่อเอ๊ะเออเราแอบถามได้ไหมเออ
<laughs> ถามตรงขนาดนี้ <chuckles> เดี๋ยวหนูตอบใน inbox นะคะ <chuckles> ทักมาถามได้ค่ะ
อ่า ตัวย่อได้ไหมตัวย่อหรือว่ายังไง
ไม่มียังไม่มีตัวย่อเดี๋ยว ถ้ามั่นใจหรือการันตีอะไรเมื่อไหร่ได้รู้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่ปิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่ว่าเราก็อยากจะให้มันแน่ใจจริง ๆ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเปิดเผยเองค่ะ
ความมั่นใจมันจะมาตอนไหนปันปันว่าเออคือใช่นี่แหละ
นั่นสิ
อืม
คือคนนี้
ต้องใช้เวลานะคะ อย่างความอย่างเรื่องอะไรแบบเนี้ยหนูว่า เดี๋ยวนี้สื่อมันมันมาไวไปไวด้วยเนาะเราไม่ได้อยากจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเจอคนนู้นคบคนนี้เลิกคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นแล้วหนูไม่ได้เป็นคนที่โซเชียลจ๋าขนาดนั้นในเรื่องนี้ด้วยหนูก็จะมี privacy ของตัวเองมากประมาณนึงในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า confirm แล้วทุกอย่างโอเค ผ่านไปได้ด้วยดีพ่อแม่ลงตัวทุกอย่างลงตัวยังไง ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะ
ทุกวันนี้พ่อแม่ปล่อยยังหรือยังห่วงอยู่
พ่อแม่ยังไงก็ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าหนูเป็นลูกสาวคนเล็กด้วยยังไงเขาต้องห่วงอยู่แล้วว่าหนูจะไปทำงานที่ไหนเจอใครทำอะไรในวันๆอย่างเงี้ยเขาเขารู้หมดอยู่แล้วค่ะวันนี้พ่อก็มาค่ะ ใช่
เอาจริงเหรอยังเป็นพ่อยังตามอยู่
ไม่ได้ตามแต่หมายถึงว่าหนูก็บอกเขาว่าเฮ้ยวันนี้มีงานที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าให้พ่อไปไหมมาอยากมาเป็นกำลังใจให้เราเราก็บอกว่าเฮ้ยมาเลยมาเลยถ้ายิ่งพ่อมาเราอยู่บนเวทีเราเห็นพ่ออยู่เราก็แบบอุ่นใจสบายใจแล้วมีคนมา
เออ
support มีคนที่เรารักมากๆมา support
ส่วนใหญ่เขาห่วงเรื่องอะไรที่สุดกับรัฐช่วงนี้
อืมหนูว่าจริงๆพ่อหนูค่อนข้างที่จะปล่อยมากแล้วก็แทบไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรแล้วค่ะเหมือนเขารู้ว่าเราสามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้ประมาณหนึ่งแล้วเราก็มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจ ชีวิตของเราแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เป็นห่วงแบบห่าง ๆ อย่างเงี้ย แต่ไม่ จะไม่ได้มาแบบจู้จี้ชีวิตเราอะไรเท่าไร
ถามบ้างไหมครับเรื่องคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถามค่ะ ถาม แต่ว่าส่วนใหญ่คุณพ่อ ความเป็นพ่ออะเนาะผู้ชายอะเนาะ
อืม
เขาก็จะแบบไม่ได้มาจี้อะไรมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรเราจะบอกเขา ปรึกษาเขาว่า เขาก็ยินดีที่จะรับฟัง ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับเรา
การใครที่จะเข้ามาชีวิตปันต้องผ่านพ่อมาไหมครับต้องผ่านด่านต้องผ่านด่านพ่อมาก่อนไหมครับ
โอ้ผ่าน ผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอนค่ะ คือถ้าเกิดว่าหนูจะจริงจังกับใครอะ คนแรกที่เรียกว่าจะต้องไป ไปเจออะ ก็คือคุณพ่อ ถ้าพ่อไม่โอเคก็เรียกเลยว่ายาก
อาก็ยังคนใครจะหาปันปันต้องผ่านพ่อก่อนนะคะ
ต้องผ่านพ่อก่อน
ต้องผ่านจริง ๆ จริง อันนี้จริง
อะโอเค
โอเค
ๆใช่โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ